สวัสดีครับ ผมนายวิรุธคงเมืองผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา
ได้ทรงมี เออ นี่ลืมว่ะ
นี่นี่นี่ค่ะผอนี่ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 ของข้าอยู่นู่นเดี๋ยวแป๊บเดียว
ห้าสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
โอเคนะคะโอเคค่ะ
อะไรตุ๊กกี้ หรือ ได้มีพระมหา เออไม่ใช่นี่วะ ได้มีอะไรวะ เดี๋ยวไอ้กุ๊กกิ๊ก เดี๋ยว
ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับตำแหน่งใหม่สมกับการรอคอย แล้วก็ขอขอบคุณผอที่มาสร้างสีสันให้พี่ๆน้องๆชาวสพดนครราชสีมานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นผอสำนักงานพัฒนาเขตสามนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.วิรุธคงเมืองที่ได้เลื่อนตำแหน่งผอ.เขตเก้าด้วยรักและคิดถึงนะครับและขอแสดงความยินดีกับทางเขตเก้าที่ท่านได้ผู้บังคับบัญชาที่มีความรักและตั้งใจในการทำงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับท่านผอครับ ดีใจกับผอด้วยนะครับ ก็ใจหายครับที่เราจะจากกันแล้ว ตั้งแต่วันที่เจอกัน ยี่สิบ ตุลา หกสอง ที่ผอมา จนมาวันนี้ปี หกเจ็ด สั้นเหลือเกินนะครับ แต่มันอยู่ในความทรงจำที่ดีตลอดไปครับผอครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.วิรุธคงเมืองนะครับ ในโอกาสที่ท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเก้า นะครับ ตามที่ท่านรอคอยนะครับมานานนะครับ ดีใจครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ใจหายเหมือนกัน ที่ต้อง จากกันกับท่านผอ.ดีๆ แบบท่านผอ.วิรุธคงเมืองครับ ยังรักและเคารพผอ.เสมอครับ
ยินดีกับท่านผอด้วยนะครับ ขอให้ท่านผอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตเข้มแข็ง มีกำลังใจทำงานให้กับเกษตรกรและพัฒนาที่ดินครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเก้านะครับที่ท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งในเขตเก้านะครับ
ยินดีที่ผอได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ ก็รู้สึกเสียใจที่ผอไป ขอบพระคุณที่ท่านผอดูแลลูกน้องเป็นอย่างดี ให้ความเป็นกันเอง มีมุกตลกให้ลูกน้องตลอดเวลา ทำงานไม่เครียด หรืออาจจะเครียดบ้างเป็นบางครั้งนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าผอให้ความเป็นกันเองมาก ให้ฉายากับน้องทุกคนเลย แต่อยากรู้ว่าผอแอบให้ฉายาอะไรเก่งนะ อยากรู้จังเลย
สวัสดีค่ะ ท่านผอ ท่านอยู่เราดีใจ ท่านจากไปเราคิดถึงนพมาศค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผอวิรุธด้วยนะครับ ที่ได้เขตเก้าก็ไม่มีอะไรมากครับหนีลูกน้องไปขึ้นสวรรค์อยู่คนเดียวนะครับผออย่าลืมลูกน้องทางนี้นะครับ
รักนะคะ
สวัสดีครับผอรุธผมดีใจด้วยนะครับผมผมดีใจมาตลอด สี่ ปีนะครับผมที่ได้ร่วมงานแล้วก็อยู่ใต้บังคับบัญชาการของผอรุธมา สี่ ปีนะครับหลังจากนี้ครับผอก็ย้ายไปอยู่อ่าผอเขตเก้านะครับผออยู่ไหนก็ลูกน้องก็มีความสุขครับผมดีใจด้วยจริงๆครับผอครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับผอวิรุธนะคะ ในโอกาสที่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเก้าค่ะ ก็ครั้งหนึ่งเคยได้ร่วมงานกับท่านผอที่เขตสามนะคะ ก็ยินดีมากค่ะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับผอวิรุธด้วยนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสพขเก้าก็ทำงานกับผอมาสองปีผอก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาค่ะ ก็อยากจะให้ผอรักษาสุขภาพ มีความสุขกับที่ทำงานใหม่ แล้วก็ตำแหน่งใหม่ที่ได้รับด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะท่านผอที่ได้เป็นผอเขต สวัสดีค่ะผอขอแสดงความยินดีกับท่านผอด้วยนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเก้าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอวิรุธด้วยนะคะ ที่ได้ดำรงตำแหน่งผอเขตเก้านะคะ ก็ทางทีมงานน้องๆ สถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา ดีใจมากนะคะ ที่ส่วนหนึ่งได้เป็นลูกน้องเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ขอให้ผอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังกายพลังใจในการทำงานยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการเขตเก้าด้วยนะคะ รักคิดถึงห่วงใย รักน้องๆ ก็กลับมาเยี่ยมพดโคราชนะคะ
ยินดีด้วยครับผอผอคือฮีโร่ในใจผม
ยินดีกับผอด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ผอเจริญในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะป้าก็ขอขอบคุณผอนะคะที่ให้โอกาสป้าได้มาทำงานที่นี่ค่ะยังไงผอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับผอวิรุธคงเมืองด้วยนะคะ ที่ได้เป็นดำรงตำแหน่งใหม่
ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอวิรุธคงเมืองด้วยนะคะ ก็ขอพรให้ท่านผอมีแต่ความสุขมีสติในการทำงานด้วยรอยยิ้ม และมีสุขภาพแข็งแรง หล่อเท่ปังๆตลอดนะคะผอ
ยินดีด้วยนะคะผอที่ได้เป็นผอค่ะ
แสดงความยินดีกับผอด้วยนะครับรักและเคารพเสมอครับ
ขอแสดงความยินดีกับผอด้วยนะคะที่ได้รับตำแหน่งใหม่ ขอให้ผอมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
รักผอมากนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
รักและคิดถึงผอรุธเสมอครับขอให้การเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้เป็นการดำเนินการที่มั่นคงของผอต่อไปครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอวิรุธนะคะที่ได้เลื่อนไปรับตำแหน่งใหม่เป็นท่านผอสพขเก้านะคะ
ความรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่งขอให้ผอก้าวไปข้างหน้านะครับ ก้าวด้วยความหวังขึ้นสวรรค์นะครับผม
เอเฮ สวัสดีค่ะผอหนูกระตังแต้เวทแต้แต้นะคะที่ผอจะต้องเรียกหนูทุกวันเวลาเจอกันตอนทำงานนะคะอยากให้ผอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ผอได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเก้านครสวรรค์นะคะหนูก็ขอขอบคุณผอที่ได้อบรมสั่งสอนบอกงานหนูในทุกๆอย่างในทุกๆด้านนะคะให้หนูทำงานอย่างมีระบบมีระเบียบวินัยในการทำงานแล้วก็อีกสำคัญเลยค่ะขอบคุณฉายาที่ตั้งให้หนูในทุกๆวันตลอดระยะเวลาสามปีสี่ปีไม่ว่าจะชื่อกระตังแต้แวดแต้แต้ตังเต็มกระเม็ดตดเต็มกระมังจอรอดอตังแหลมแจกเป็นเกียรติแก่วงตระกูลหนูมากๆเลยค่ะผอค่ะยังไงก็รักผอนะคะอย่าลืมหนูนะบ๊ายบาย
การพูดบอกลามันยากซะเหลือเกินนะบอส เอ่อ โชคดีค่ะ
วันนี้เสียงหนูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ขออภัยค่ะดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ครั้งหนึ่งเคยรับใช้เจ้านายท่านวิรุธคงเมืองค่ะแล้วก็ดีใจกับผอค่ะที่ได้รับตำแหน่งเป็นผอเขตเก้านะคะอยากจะบอกว่าเจ้านายเป็นเจ้านายที่ใจดีสปอร์ตกับลูกน้องทุกคนแล้วก็อยากให้เจ้านายรักษาสุขภาพดื่มให้น้อยลงออกกำลังกายเยอะๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะขอให้ผอมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพวกหนูจะคิดถึงผออย่าลืมคิดถึงพวกหนูด้วยนะคะ
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ล้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นคำคืนนินทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน